เอเอ้ย
ครับ
จากโอดินนะยาสูบกลิ่นตดเซอร์เทอร์ที่เองสั่งไว้ตอนนี้ข้ากำลังให้ทอบินไปส่ง
น้องกูไปไอ้เหี้ยอะไรยาดมกลิ่นเซอร์เทอร์เหี้ยอะไรเนี่ย
ลุงเอครับแม่ผมชื่อน้อยอย่าล้อนะครับ
ครับ น้อยน้อยจังเลย
ได้ครับครับเดี๋ยวผมจุดธูปเรียกให้
เนี่ยแหละคุณ
ลุงเอถ้าผมพูดอะไรให้ลุงตอบสระแอดนะครับเช่นเชียงใหม่เป็นเชียงแมท
มึงใครเนี่ย ครับ
เริ่มเชียงใหม่
เริ่ม เชียงแมด
เชียงราย
เชียงแหลด
ตาก
แต่
เจอตัวคนร้ายแล้วตำรวจออกมาโอบล้อม ส่วนคนเกาหลีออกมาโอบประกำนำสไตล์
โอปากำนำสายเอ
ลุกเอครับ
sexy lady วับ
วันนี้วันเกิดคาเมลน้องผมช่วยแฮปมันหน่อยครับ
ปัญญาอ่อนไปหมดแล้วกู
จิบรีมาเป่าป้อมขามใหญ่วันนี้ลดเลย
ให้พ่อไปเป่าเถอะน้อง
50% เพียงเป่าแล้วพูดโค้ดคางแยกแสกกลางรีบมานะจ๊ะ
น้องคนเฮียอะไรเป่าเสร็จคางแยกสายกลาง
ขอพูดถึงสตรีมเมอร์ที่ชื่อเอเป็นคนเท่คนดีคนมีตังรถคันใหม่ของดีๆก็เงินกูที่ดูหรูเพราะเงินโดพวกกูเอ่ย
คำคมพ่อมึงไป
ลุงเอครับบอกรักคนชื่ออูสหน่อยครับ
ครับ อูแต่
อุสมานเดมบอเล่
มึงเลิกล้อที่บอลหน่อยกูปวดหัวน้อง
ไปวัดไปวาไปตากกล้วยเห็นสาวสวยๆก็แข็งเห็นสาวบ้านนาก็ควบถอกเห็นสาวบ้านนอกก็ตอกเลย
มึงไม่ได้ก่อนเนี่ยมึงมีแต่ลูกบิดประตูทั้งนั้นเลยก่อนกี่โมงเนี่ยมีแต่คำคมลูกบิดประตูไอ้เหี้ยก่อนไม่มีหรอก
ลุงเอครับบอกรักน้องปอยหน่อยครับ Skibidi Toilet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  เต้นพ่อตายนั่งเป็นเกย์ลุกเป็นดุดนั่งทำคูเวียไร
เนี่ยให้พ่อมึงทำน่ะ
ไอเอวันวันนั่งรับยอดปอดแหกคางแยกสันดานหมาเล่น minecraft ไร้สมองเบาปัญญามิดกับนุชจุ๊บจุ๊บเอ่ย
เขามันจบวิกับนุ๊กจุ๊บจุ๊บเอ้ยได้ไงวะ
ขออนุยุงคืนไวเรสผมยังครับ
ไอ้เหี้ยนี่ตัวจริงนะเป็ดมาน้อง
ไล่ออกเพราะรักคนไข้ครับผิดมากหรอครับเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์
นี่เป็ด แม่งทุกคนช่วยด่าหน่อยนะเป็ดใช้แรงงานทาสน้องมึงช่วยแท็กเป็ดใช้แรงงานทาสหน่อยไอ้เหี้ยถ้าจำเรื่องไวเลสได้นี่ตัวจริงเลยไอ้เหี้ยแม่งไวเลสกูไม่มีติดตัวบอกว่าไวเลสหายเพราะกูน้องมึงดูดิเขาใส่รับปรับปั๊มกูเนี่ยที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะน้องไม่แต่นี่จริงกูรู้เลยโดนเนี่ย300เนี่ยใช่เพราะว่าคุยเรื่องไวเลสมีมันรู้ไม่กี่คน
มันเป็นสัตว์แพทย์แบงค์คิวแบงค์ห้าอย่านะแบงค์ไก่นี้ไม้นี้ค่ะ แฟนลีเวอร์ไม่ต้องเสียใจที่ตกรอบนะคะ
ทำไมอ่ะ
ปีก่อนๆพวกมึงก็ตกรอบแบบนี้ลืมแล้วหรอ
อีสัตว์มึงถ้ามึงไม่ได้ไปเล่นเองไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยเกมส้นตีนอะไรไม่รู้กูเรียกว่าเล่นวิ่งกันขำๆแม่งวิ่งเอาโอลิมปิกมึงเวนวิ่งกันวิ่งหอบแล้วหอบอีกแม่ง
ลุงเอครับผม เวคุอวยโดนเครื่องชูวูหนีบมาหรอปุ๊บ
คัดแล้วคัดอีกแม่งวิ่งอยู่นั่นน่ะกูนึกว่ากูไปเล่นไตรกีฬาเงินรางวัลก็โอ้โห
ให้ 500ล้อเล่นให้50บนไว้ถ้าไม่ติด
เหนื่อย
F ตังไม่มีแต่บนไว้ ลุงเอครับลุงเอครับฟังนะจูดี้ของลุงเอน่ะผมขอรับไปละนะโกไคเชนโกโก้ไคเจอร์
ครับ ครับ กูว่าแม่งประเทศไทยแม่งมีแต่คนเบียวอ่ะจริงๆนะรักแฟนเพลง
เล่นแมปใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิ
ใครอยากมีรถยนต์
ฉันนะสิ
ใครไม่จ่ายภาษี
ฉันนะ เดี๋ยวมึงรอดูคลิปพี่เป็ดนะครับนะพี่เป็ดเขาบอกว่าเขาพูดว่าเขาแบบลงทุนคลิปนี้กูเห็นกูไปกี่ทีก็พูดคำนี้ผมลงทุนมากคลิปนี้กูเห็นรอบก่อนกูไปเขาพูดอย่างนี้แหละกูไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าลงทุนแบบหนักหน่วงมากนะครับคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครจะดูก็ดูนะครับกับคำคมมึงเนี่ย
บนไว้ก่อนครับเดี๋ยวติดวิศวะเกษตรจะมาโดเพิ่มครับ 55
เฮ้ยขอ วิศวะเกษตรนี่เขาทำอะไรวะทำวัวเหล็กเหรอน้องวิศวะเกษตรเขาทำเกี่ยวกับอะไรวะช่างวัวเหล็กอย่างนี้เหรอเดี๋ยวมันคมมัน happy ไง
ใช้คอมของไรอะ
I have ครับจริง
จริงอะ โหดกาก
มึงไปเรียกเขาถอนกูให้หมดไปไอสัตว์ไม่ต้องเหลือสปอนเฮียอะไรละใครเข้ามามึงก็ไปอำเขาจนแบบเขาจะไม่อยู่กับกูตลอดเวลาแล้วนี่กูต้องไปกราบตีนเขากอบผมเถอะต่อผมเถอะ
เสี่ยเอครับไม้พยุง
ครับ
23 ท่อนที่ตัดมาจากอุทยานพร้อมส่งแล้วนะครับเรียกรถมารับได้เลย
น้องเนี่ยถ้ากูอยู่อีกสักแป๊บนึงตำรวจจะจับกูแล้วเนี่ย
เพื่อนอน
ให้ลุงเอนอนเหรอนอนได้จริงมากไม่น่าเกลียดนะลุงเอขอนอนจริงได้ไหมเพราะกูเพลียมากเลยเนี่ยไอเป็ดมันใช้งานกูหนักอ่ะเป็ดอ่ะนี่บอกว่าถ่ายเสร็จ2 ทุ่มอย่างเงี้ยล่อไปเกือบเที่ยงคืน
นอนรับยอดเลยครับ
มันได้เหรอน้องมันน่าเกลียดไหมอ่ะกูไม่ชอบทำอะไรที่มันน่าเกลียดกับคนดูอ่ะ
สีอะไรโง่ที่สุด
สีหน้าอย่างกูอีกอะ
มุงก็รู้ตัวนี่สมควรไอควาย
เออกูรู้ตัวน้องกูรู้ตัว
ลุงเอง่วงนอนพวกเราก็เข้าใจเพราะฉะนั้นลุงก็นอนรับยอดไปดีกว่าส่วนพวกผมก็แค่แอบกดอันซับลุง
เฮ้ยมัน น้องแอบกดที่อะไร
ทำมาบอกวันนี้ไม่มีสมองปกติเคยมีด้วยหรอ
เออกูไม่มีสมองสักวันน่ะอีเหี้ยกูนอนจริงจังนะน้อง
หลับให้สบายนะไม่ต้องห่วงทางนี้ไปที่ชอบที่ชอบนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวดส่งวิญญาณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนสบายรายได้ดี ไม่มีอะไรน่าเกลียดไปกว่าสันดานกับหน้าป่าแล้วค่ะรักนะคะเดี๋ยวหนูขายรูปโจยจะเอามาโดให้
น้องรูปโจ้ยเหี้ยอะไรกูไม่ได้เปิดขายโจ้ย
ปูนอนเออเอเอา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 เออเอเอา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 โยกแยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆ
ไอ้สัตว์มันกล่อมกูน้อง
มุงไม่ต้องกลัวว่าจะทำตัวน่าเกลียดเพราะมุงน่าเกลียดอยู่แล้วปลาอะไรเป็นนักดนตรี
ปลาอะไรวะ
เฉลยปลาทูเพราะปลาทูแม่กลองพ่อกีตาร์กังสุโก้กุ้งสุกี้ลุงเอผมไม่มีเงินสดลุงช่วยแสนได้ไหมครับโซเดมาคอมโซเดมาคอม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 เย็นหรือร้อนครับตอบมาก่อนโอเคครับศพนี้เขาโรงเย็นได้ครับ
เย็น
เสียได้แป๊บเดียวศพหน้าเขียวซะแล้ว เจ้าอาวาสครับผมมาจองศาลาพักศพครับตอนนี้ศพนอนหน้าดำหมดแล้วครับ ปาหนูซื้อผงนัวมาแล้วนะคะ
ค่ะ
รอป๋ามาหนูจะโรยรอบๆรูโบงแล้วจะเอาแตงโมยัดค่ะ
อีสัตว์
ขอบคุณทุกคนที่โดเนทให้กับการแสดงโชว์ร่างอาจารย์ใหญ่โดนไฟไหม้แค่หัวนะครับ
น้อง อาจารย์ใหญ่ไฟไหม้แค่หัวพ่อมึงเถอะ
อาจารย์ใหญ่คนนี้ฉีดฟอร์มาลีนหรือยังครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณหิวข้าวส่วนผมหิวนอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยูฮู
แม่ง อาจารย์บ้านป้ามึงเถอะไฟไหม้แค่หัว
ช่วงที่ลุงเด็กไม่มีเน็ตแต่เง่นเลยเปิดหนังสือสุขศึกษาเพื่อดูเหียในหนังสือแล้วชากูไหม
น้องคนเฮียอะไรมีอารมณ์กับหนังสือเรียน
ชาวเน็ตอึ้งชายวัยกลางคนโสบเน่าแต่หัวตัวไม่เน่า รัฐบาลทำอะไรอยู่ครับปล่อยให้ศพขึ้นอืดจนหน้าดำหมดแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนไร้บ้านนอนรับตังค์
เดี๋ยวน้องรัฐบาลเฮียอะไร น้องรัฐบาลทำอะไรอยู่อะไรมึงไอ้เฮีย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคอมอคนดูเคากระปุกเอนั่งลุกคนดูทุกจนชิบหายหลอกแต่เงินคนดูพ่อมุงตายฝันร้ายคนดูไอส้นทีน เวลาอยู่ใกล้ไม้มุงแหกปากจนหูกูดับเวลาอยู่ไกลไม้มุงพูดสบากุเอาใจมุงไม่ถูกละไอเวนเดี๋ยวร้องเพลงกล่อมให้ฟังครับยูอากอมคูไวเอเอเอยูอากอมคูไวเอเอเอ
ครับ
นายปรีชาวัฒนาชาตะ
อย่างนี้
21 ธันวามรณะ 14 มีนาเป็นสตรีมเมอร์ช่องลุงเอเสียชีวิตอย่างสงบด้วยสภาพใบหน้าสีดำ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องสงบพ่อมึงเถอะกูยังไม่ตายโหง
เสียงละที่มันบิดไป2 วันให้เวลาเงินในบัญชีกูพักบ้างสลิปโอนเงินกูรันเป็นแชทเลยมีแต่ชื่อ TIPME ข้องใจโดทีนึงก็ลุกขึ้นมาทีนึงวันนี้มึงผอมแน่
ไม่ทุกคนลุงเอจะหลับจริงถ้าลุงเอหลับปุ๋ยเข้าไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมน่าเกลียดไหมอ่ะ
ชาปนกิจครึ่งตัวบนหรอครับทำไมคอดำจัง
น้องคนบ้านป้ามึงชาปนกิจพยาพนักกิจครึ่งตัว
ลุงเอครับบุหรี่ไฟฟ้าที่ผมสั่งกลิ่นรสเม็ดเตรดทำไมไม่มาส่งครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอยอดนักบิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปราบปรามแดดีแดดีแดดีแดแดดีแดดีแดดีแดศาลาสามเลยครับญาติญาติมากันครบจะเผาแล้วครับ
ครับ น้องกูไม่ได้ขายกินไม่แตก น้องเดดีเดย์เหี้ยเลย
อันไหนหัวนมอันไหนหน้าครับดำพอๆกันเลย
โหลดตามหน่อยใส่เกงแล้วมันอึดอัด
ถ้าลุงเอครับในสมัยอยุธยาถ้าจะชักว่าวต้องบอกว่าอเจ้าขอไปนวดพระพายงาตัวน้อยหรือนวดกระปูครับ แอดแซลมอลทำไรอยู่ในจ่างมึงจะขึ้นอืดอยู่แล้วทำไมไม่รีบไปแจ้งเจต
พระ อ๋อเจ้าพระพายตัวน้อย
เผามานานแล้วหรอทำไมไม่เผาตัวเผาแต่หัวกับคออ๋อคอไม่ได้เผาคอดำ
เดี๋ยว อีกสัตว์
ลุงเอครับเราจะฝึกวิชาป้องกันตัวไปทำไมในเมื่อเราสามารถเอาปืนยิงหัวพ่อบึ่งได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อตาย
ครับ น้ อง ยิงหัวพ่อมึงเถอะเด็กเปรต
เจเองค่ะสู้ๆนะคะลุงเอเข้าใจว่าเหนื่อยเป็นกำลังใจให้ค่ะเอาไป
ขอบคุณ
1,000 ห้านแน่ลุกไวเลยอีดอกขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้ต้องไม่งองแง ดูแลตัวเองให้ดี ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพนักงานส่งวิญญาณอยู่หรอครับวันนี้ลุงเอคอสเป็นหัวคุยโดนประตูหนีบหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขวานฟ้าหน้าดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหอกดำหัวม่วง
มึงแหละขอเป็นหัวควายโดนประตูหนีบไอ้สัตว์ คนเฮียอะไรขอเป็นหัวควายโดนประตูหนีบ
ผมมีเงิน10 บาทซื้อของไป9 บาทผมจะได้เงินทอนเหรียญอะไรครับ
เหรียญบาท
นั่นล่ะมึงเก็บไว้อมนะ
ให้พ่อมึงทำเถอะ
ถ้าหลับจริงก็ไม่มีใครว่านะถือว่าเปิดมิติใหม่ให้วงการเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิติใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันดีนะ
หลับจริงได้น้องไม่ทุกคนลุงหลับจริงนะมึงจะไปเล่นไปนะ
A few moments later.
ลุงเอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอนปั๊บรับโชคเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกงเงินฟันคาราเมลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุงยุ้ยโกยเงินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแขนทูโทนหน้าทุเรศ ด่วนหนุ่มน้อยวัย 86 ปีนอนตัวอืดหน้าดำไข่เหม็นจากกระแร้บูดฟันไร่แครอทตายไม่ทราบสาเหตุ
กูหลับเหรอ กูทำอะไรอยู่วะ กูลืมแล้วเนี่ย กูจะทำอะไรวะเมื่อกี้นึกไม่ออกว่ากูจะทำอะไรกูทำอะไรอยู่วะเนี่ย จะทำอะไรวะเมื่อกี้กูลุกขึ้นทำไมกูจำไม่ได้แล้ว กูจะทำอะไรสักอย่างวะเพลียจริงวันนี้เพลียจริงขับรถ มาจากกรุงเทพพื้นมาปุ๊บก็มาไล่อย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้นอนอ่ะสมองกูเบลอหมดแล้วตอนนี้กูยังไม่รู้เลยกูจะทำอะไรต่อไปกูงงไปหมดแล้วนี่กูไลฟ์อยู่ใช่ไหมใครบอกกูหน่อยนี่กูไลฟ์อยู่ใช่ไหมเนี่ยน่าจะไลฟ์อยู่กูจำได้อยู่กูจำไม่ได้แล้วกูจะทำอะไรต่อไปในลำดับต่อไปวะไอ้สัตว์กูจะทำอะไรวะเมื่อกี้ ทำไมตากูเบลอจังวะ เอาเลนกูไปไหนอ่ะเอาเลนแว่นกูไปไหนอ่ะเอาไม่เลนแว่นกูหายเนี่ยสองอันนี่ฝันอยู่อ่ะเอาเลนแว่นกูไปไหนอ่ะมันเลนแว่นกูไปไหนนี่เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนแป๊บนึงนะรู้สึกว่ากูมึนๆนิดนึงเนาะรู้สึกว่าสมองไม่สั่งการเท่าที่ควรมันกูไลฟ์อยู่อ่ะนี่กูไลฟ์อยู่อ่ะกูหลับไปนานมาก
นานประมาณ2 ชั่วโมง
แล้วกูหลับไป2 ชั่วโมงเลยเหรอใช่เหรอทำไมมึงไม่เรียกกูอ่ะอ้าวก็กูนอนจริงมึงก็ต้องเรียกกูอีเหี้ยกูทำอะไรไปมั่งกูไม่ได้เห็นเอามึงรู้ก็กูนอนจริงเอาเหี้ย2 ชั่วโมงเลยเหรอหายแล้ว
A few moments later.
ปิดไลฟ์ก่อนไหมลุง
ฮะ
ปิดไลฟ์ก่อน
อ้าวกูยังไม่ได้ปิดไลฟ์เหรออ้าวยังไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่ปิดก่อน
อ๋อไอสัตว์นี่ใครนี่ทุกคนลุงเอไปนอนก่อนนะครับลืมกูทำอะไรอยู่เนี่ยทุกคนเอไปนอนเอไปนอนก่อนนะเอมึนหัวนะทุกคนลุงเอไปนอนก่อนนะกูมึนหัวว่ะน้องพี่ไปนอนก่อนนะจ๊ะกูขับรถมาทั้งคืนกูเบลอหมดแล้วพรุ่งนี้กูไลฟ์กับใครวะกูคุยงานกับใครไว้บ้างวะช่างมันเถอะอย่างนี้แหละกูจำไม่ได้ละปิดไลฟ์ยังไงแล้ววะกูจะทำอะไรเนี่ยกูขับรถมากูลืมเปลี่ยนกางเกงในคันชิบหายเลยทีนี้ใส่กางเกงในตั้งแต่เมื่อวานนี้เหี้ยงงหมดเลยว่าทำไมมันก็ไม่คันในเกงในแม่งเหี้ยใส่เกงในตัวเก่าเฉยแต่เมื่อวานลืมเปลี่ยนกูไม่รู้กูจะทำอะไรแล้วกูมึนหมดแล้วกูต้องพักผ่อนแล้วล่ะนี่ลุงเอขอพักผ่อนแล้วทุกคนมึงยังอยู่กันไหมเนี่ยเราแชทไปไหนหมดเนี่ยกูมองไม่เห็นแชทเลยคุยกับใครวะแชทกูไปไหนเนี่ยยูทูบไลฟ์กูไปไหนคุยคนดูกูไปไหนหมดเนี่ยไปนอนหมดแล้วกี่โมงแล้วนี่ตี 2อ่ะไปนอนก่อนนะครับ หรือกูคุยคนเดียวอยู่วะ